พิษเศรษฐกิจค่ะพ่อค้าแม่ค้าขายพิซซ่าพอขายไม่ดีผันตัวเป็นโจรค่ะบุกชิงทองที่ร้านทองนะคะแล้วใช้วิธีการพรางตัวเป็นผู้ชายแต่ใส่ฮิญาบให้เหมือนผู้หญิง โอ้โหเดินมานิ่งๆทำทีเหมือนลูกค้าค่ะใส่ฮิญาบเดินมานึกว่าผู้หญิงนะแต่ถ้าสังเกตจากบุคลิกดีๆนะคะจังหวะที่เขาเดินถอยห่างจากเคาน์เตอร์ไปเนี่ยคือบุคลิกเขาดูเป็นผู้ชายเลยอ่ะ
อืม
คือดูเดินแบบขากลางๆตัวใหญ่ๆหน่อยและจังหวะนั้นถอยไปได้แค่ สองสามเก้า ทองที่อยู่ในมือเนี่ยสร้อยข้อมือสองบาทวิ่งหนีขึ้นรถจักรยานจากรถรถจักรยานยนต์นะคะที่จอดอยู่บริเวณหน้าร้านทองอ่ะ
อืม
พอขึ้นได้ปุ๊บเนี่ยก็คือขี่หนีไปเลยนะคะแล้วอยู่ในมือที่เขาเอาไปคือสร้อยข้อมือสองบาทนะหนึ่งเส้นนะคะซึ่งมูลค่าตอนนี้ราคาทองรูปพรรณเนี่ยขายออกจากร้านทองอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทสองบาทนี่ก็แสนกว่าเส้นนี้ฉกหนีหายไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะขึ้นรถจักรยานยนต์
อืม
Honda Forza ไปตอนแรกเนี่ยตอนก่อเหตุนี่นะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะแต่ว่าหลังจากที่เกิดเหตุทางร้านทองเนี่ยเขาก็เอากล้องวงจรปิดเข้าไปแจ้งความที่สภ.วิชิตปรากฏว่าก็ตามจับได้นายพินิจอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกับนางสาวสุภาวดีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสองคนนี้เป็นผัวเมียกันแล้วก็เจอของกลางค่ะเป็นกำไรข้อมือที่เราเห็นกันอยู่นี้น้ำหนักสองบาทแล้วก็ยังเจอรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะแต่ว่าตอนนี้ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็คือตอนก่อเหตุเนี่ยเขาดึงออกแต่ว่าตอนโดนจับใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมปรากฏป้ายทะเบียนชัดเจนค่ะหกขอไข่ชอช้างสองห้าห้าเก้ากรุงเทพมหานครตัวนางสาวสุภาวดีเนี่ยคนที่เป็นภรรยาคนที่ปลอมตัวนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้มีการวางแผนค่ะเดิมทีเนี่ยเราสองคนสองสามีภรรยานี้มีอาชีพขายพิซซ่าตามตลาดนัดแต่ครั้งนี้ขายไม่ค่อยดีจึงหาเงินประทังชีวิตในทางที่ผิดร่วมกันวางแผนค่ะโดยการที่ให้สามีเนี่ยใส่ฮิญาบของตัวเอง
อืม อืม
เออแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสามีก็เข้าไปก่อเหตุตัวเองก็รออยู่ใกล้ๆนั่นแหละพอสามีหนีออกมาจากหน้าร้านทองก็กระโดดขึ้นรถจักรยานยนต์หนีออกมาด้วยกันแต่ปรากฏว่าก็ไม่รอดนะคะโดนจับค่ะตำรวจสภ.วิชิตนะคะสามารถดำเนินคดีทั้งคู่ได้ในข้อหาวิ่งราวทรัพย์
ครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเลยแล้วไม่ใช่ที่เปลี่ยวๆนะอยู่บริเวณหน้าชุมชนนะคะซึ่งเป็นร้านทองชื่อดังแถวนั้นชาวบ้านเขาก็รู้จักกันดี
อืม ครับ เออ ทลายทลายซะ ให้มันสิ้นซากนะ
ค่ะ